หลังต้องเจอกับเรื่องราวน่าปวดหัวนะจากภาพหลุดของเบียร์ ภัสรนันท์นะคะหรือว่าเบียร์ เดอะวอยซ์ ค่ะ ซึ่งเธอเองก็ออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดพร้อมถึงดำเนินคดีกับผู้ที่เป็นคนปล่อยภาพเธอเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดนะคะเธอก็มีกำลังใจที่ดีขึ้นค่ะ กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสดใส ด้วยกำลังใจจากแฟนๆและก็คนรอบตัว โดยล่าสุดค่ะสาวเบียร์นะคะได้มีการโพสต์ภาพไปทริปเที่ยวกรุงเทพริมแม่น้ำแล้วก็ทานอาหารกับเพื่อนด้วยหน้าตาที่สดใสนะคะพร้อมแคปชั่นสั้นๆ บอกว่า yum yum and fun fun and run run นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการโพสต์โปรโมทผลงานเป็นภาพในซีรีส์ที่เธอแสดง พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าบทนาน่าจาก The Box นะคะ กล่องหลอนซ่อนตายค่ะ ดูได้ทาง True ID นะคะ โดยมีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม แล้วก็ให้กำลังใจเธอกันมากมาย ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ